สวัสดีครับ มา เมื่อวานทำไม่ทันเนาะนะฮานอย วันนี้ก็จะมีลาวพัฒนาด้วยนะครับ สรุปเลขท้ายสามตัว นะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับ ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็คือช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่สนับสนุนการพนันผิดกฎหมายนะ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนาะและก็ไม่มีสปอนเซอร์ไม่ได้รับสปอนเซอร์ใดๆ นะครับให้ดูแบบเพื่อความบันเทิงเป็นฝึก สมาธิ ใช้วิจารณญาณกันด้วยเนาะทุกท่าน คลิปนี้ครับผม หาก่อนเรา เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลอันนี้มันยี่สิบเก้าจะได้นะครับสามสิบผมพิมพ์ให้ในโพสต์ชุมชนนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปไม่ทันแต่ผมลงให้ในโพสต์ชุมชนดูได้ทุกคนนะ นะนี่ก็เลยทำเป็นคลิปให้นะครับ เปิดดู ก่อน ผลของเมื่อวานเข้าหรือเปล่า มาไหม เมื่อวานผมโพสต์ในโพสต์ชุมชน <coughs> เด่นเลขสองนะครับ โอ้โหห้าสองสี่ มาเปล่าเดี๋ยวดูกันนะ โอ้ย ไม่มีครับเป็นเป็นเป็นวันก่อน โอ้โห เสียดายนะฮะ เลขสอง มีสองโอ้สองแปดสองสี่ อืม เด่นเลขสองมายับเลยนะครับ โอ้โห เสียดายเสียดายนะครับแต่ก็มานะเลขสองสุดยอดเลยอ่ะ มาดูกันของวันวันนี้ครับสิ้นเดือนนะครับ วันนี้ก็สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วนะ <coughs> ถ้าจะเขียวตัวเดียวเลยไหมครับวันนี้ตัวเดียวเลยไหมทุกคน ตัวเดียวเลยไหมครับ เออ อยากจะเขียนตัวเดียวมากเลยวันนี้ เอาสอง เหมือนเดิมนะ แต่ผมคิดว่ามีศูนย์ นะครับผมคิดว่ามีศูนย์ สี่ หก เจ็ด ผมคิดว่ามีศูนย์ ต้องกินยากัน <coughs> อ่า <coughs> เห็นนะครับ ปวดหัวตุ๊บๆๆเลย ประกบทีนี้ ประกบพี่น้อง ผมคิดว่าจะมีเลขพี่น้อง เมื่อกี้สรุป ผมทำสรุปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนาะของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยโอ้ปวดหัวเลยครับตอนนี้เป็นไรไม่รู้ สงสัยน่าจะมาเต็มๆนี่สงสัยนะครับแค่คาดเดาเดา นะครับไม่มีใครรู้นะครับ ว่าอนาคตจะเป็นยังไง <coughs> นี่ ยังไงผมก็ว่ามาศูนย์นะเดานะ โอเคครับ คลิปนี้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ